นี่แหละ ตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะครับ เนี่ย น้ำตก9ชั้น อ๋อมีป้ายบอกอยู่ อันตราย ห้ามลงเล่นน้ำขณะฝนตก ระวังน้ำป่าไหลหลากรุนแรง อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กครับ นี่ ชื่อน้ำตกแต่ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวนะครับ มันเป็นหน้าหนาวมันก็เลย ไม่มีน้ำนะครับ มีไม่มีก็ฟังเสียงดูแล้วกันเงียบกริบ มันไม่มีน้ำนะครับ มันเป็นหน้าหนาว โอ้โห มาหน้าหนาวด้วย เนี่ย ตรงนี้ครับ เป็นน้ำตกลงไป ไหลลงไปนู่นเลยครับนู่น อ่างเก็บน้ำด้านล่างนู่น โอ้โห เสียดายนะครับมาหน้าหนาว ก็เลยไม่ เห็นน้ำตก นี่ครับบรรยากาศ เอาแค่นี้แล้วกันครับเดี๋ยว หน้าฝนค่อยมาใหม่นะครับ